สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับ ซึ่งก็เป็นวันที่ว่างๆวันหนึ่งนะครับ ก็ได้ ออกไปพบปะเพื่อนฝูงนะครับ คนชอบพระก็ต้องไป หาคนชอบพระแหละนะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติ ครับ เราก็ได้แลกเปลี่ยน ความคิดมุมมองกันหลายเรื่องนะครับ เรื่องแรกที่หนีไม่พ้นก็คือเรื่องการเมือง นะครับ ก็พูดคุย แตะกันไปนิดหนึ่งนะครับ เพราะว่าหลังจากเราเลือกตั้งสสไปแล้วเนี่ยนะครับ เราก็คงจะต้อง มอบความไว้วางใจให้กับสสของเรานะครับ ที่จะเข้าไปทำงานแทนเรา ช่วงนี้ก็อยู่ระหว่างการ เลือกนายกแล้วก็จัดตั้งรัฐบาลนะครับ ซึ่งก็มี เหตุการณ์พิเศษต่างๆมากมายนะครับ ที่เราไม่ค่อยได้พบเจอ ก็ได้พบเจอนะครับ แต่ว่า ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะครับ เมื่อถึงเวลา ก็ต้องคลี่คลาย นะครับ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไป อันนี้เป็นเรื่องของความจริง ครับ ครับ ทีนี้เข้าสู่ วงการตลาดพระนะครับ ฐานะที่คนชอบพระเครื่อง เรามองกันอย่างนี้นะครับว่าตลาดพระในปัจจุบัน ก็อยู่ในช่วงขาลงนะครับ เนื่องจากว่า ทั้งเรื่องของเศรษฐกิจโลก นับตั้งแต่โควิดเป็นต้นมานะครับ แล้วก็ตามด้วย การที่ เลือกตั้งแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้ นายกนะครับ ยังไม่มีรัฐบาล เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็คงจะต้อง ชะลอตัวหรือว่าดาวลงนะครับ นั่นเป็นเรื่อง ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าในวงการพระเครื่องก็ยังมี เช่าหากันอยู่นะครับ พระเครื่องเนี่ยเราแบ่ง ออกเป็น2ชุดแล้วกันนะครับ ง่ายๆ 1ก็คือพระกรุ 2ก็คือพระเกจินะครับ ซึ่งไม่ว่าใครจะชอบสายไหนหรือว่า ชอบทั้งสองสายก็แล้วแต่นะครับ แต่ช่วงนี้ก็เป็นโอกาสของ ผู้ซื้อนะครับ ผู้เช่า นักสะสมที่มีความรู้แล้วก็มีทุน จะได้มีโอกาสในการ เช่าหานะครับ แต่ยังไงพระเนี่ย หลังจาก นี้นะครับ ถ้าเศรษฐกิจ ยังไม่ดีขึ้น พระก็คงจะทรงๆอยู่ นะครับ แต่ถ้า เศรษฐกิจดีขึ้น อันนี้ดีขึ้นแน่นอน นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พระกุหรือว่าพระเกจินะครับ พระเกจิก็จะเห็น หลายๆเกจินะครับ เช่น หลวงปู่ทิมนะครับ ช่วงนี้ก็ มาแรงเห็นการประมูล กันอยู่บ่อยๆนะครับ หลวงปู่โต๊ะ ครับ หลวงพ่อเงินในยอดนิยมอยู่แล้วนะครับ หลวงพ่อเดิม นะครับ หลวงปู่เอี่ยม นี่ก็ ติดตลาดบนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มีเกจิ ใหม่ๆขึ้นมาก็มีการ เข้าหากันนะครับ พระเกจิโดยหลักนะครับ ถ้ายังไม่มรณภาพก็จะ สามารถสร้างเพิ่มขึ้นได้เรื่อยๆนะครับ แต่ละรุ่นก็ตั้งชื่อกันไป แต่ว่าพระกรุ แน่นอนนะครับ มีจำนวน นับวันแต่จะน้อยลง ด้วยเหตุที่ว่า ไม่สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีการ หายสูญหายนะครับ แตกหัก ซึ่ง ก็ทำให้จำนวนพระลดลงนะครับ แต่ด้วย รูปลักษณ์ศิลปะนะครับ แล้วก็ความเชื่อ เมื่อพระมีน้อยลง ก็แน่นอนว่าจะต้อง มีราคาสูงขึ้นนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติ แล้วก็นับวันจะหา ได้ยากขึ้นนะครับ นั่นคือ พระกุ ครับ พระเลือกเจ้าของ นะครับ บางครั้งมีเงินก็ หาไม่ได้นะครับ หาได้ ไปเจอตอน ไม่มีทรัพย์ก็เช่าไม่ได้อีกนะครับ เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างเนี่ยต้องมาพร้อมกัน 1 ได้เจอพระ 2 มีปัจจัยเพียงพอที่จะเช่า 3 ก็คือต้องมีความรู้ดูเป็นนะครับ ครับในเรื่องของการดูพระเนี่ย เราจะเห็นนะครับว่า มีคำแนะนำต่างๆมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระกุหรือพระเกจินะครับ สิ่งที่เราจะต้องดูแน่ๆ อย่างแรกก็คือพิมพ์พระ นะครับ ถูกต้อง ตามลักษณะ ที่สร้างหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็นพระเกจิก็จะมี บล็อกมีขนาดมีอะไรชัดเจน นะครับ ค่อนข้างที่จะ พิสูจน์ได้ แต่ถ้าเป็นพระกุเนี่ย อันนี้เราไม่ทราบนะครับ บางครั้ง แม่พิมพ์ก็แกะจากหิน แกะจากไม้ หรือว่าหล่อจากโลหะนะครับ ซึ่งก็ ขึ้นอยู่กับยุคสมัยด้วย แล้วรูปแบบศิลปะก็ต่างกันไป นะครับ เพราะฉะนั้น การจะดูพิมพ์ใน พระกุเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยึดถือได้ ลำบาก นะครับ เพราะเราไม่รู้ว่า จะมีกี่พิมพ์ทรงกันแน่นะครับ เพราะฉะนั้น ดูพิมพ์เราดูอยู่แล้ว นะครับ ให้ถูกต้องตามลักษณะ นะครับ พระเกจิก็ตามลักษณะของบล็อกแม่พิมพ์ชัดๆไปเลย นะครับ พระกรุก็ ให้สอดคล้องตามศิลปะตามยุคสมัยนะครับ ส่วนที่สองที่เราจะต้องดู ก็คือเนื้อพระนะครับ เนื้อพระก็มี ชินดินผงสำริดทองคำนะครับ มี โลหะนะครับ มีเนื้อโลหะ กว้างๆโลหะกับ เนื้อผงเนื้อดิน นะครับ โลหะกับอโลหะง่ายๆเลย นะครับ แล้วก็ ตัวที่3นะครับ ข้อพิจารณาที่3ก็คือลักษณะของแม่พิมพ์ ลักษณะของ เนื้อพระนะครับ เนื้อพระก็ดูจากวัสดุการสร้าง นะครับ ถ้าเป็นพระเก่าแม้กระทั่งทองเหลือง ทองแดง ทองคำ ชินต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นพระเก่าก็ต้องแสดงความเก่าให้เห็น นะครับ ถ้าเป็นพระใหม่ก็ต้องมีความสดใหม่นะครับให้เห็น อันนี้เป็นเนื้อพระนะครับ แล้วอีก อย่างหนึ่ง ก็คือธรรมชาติความเก่าใหม่ สำคัญนะครับ หลายท่านดูจากองค์ประกอบนะครับ เป็นต้นว่า เนื้อผงคลุกรักเนี่ยนะครับ ก็ดูจาก เนื้อที่แห้งเก่าไป แล้วก็ ลักษณะลักที่ชุบไว้นะครับ มีความแห้งเก่า อันนี้ก็ดูได้นะครับ ถ้าเป็น พระผง นะครับ เราก็ดูจากเนื้อผงแล้วก็ดู ความแห้งเก่า ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู พระองค์หนึ่ง นะครับ เป็นพระ สำคัญนะครับ พระ สมเด็จวัดระฆัง วันนี้เรานำมาให้ท่านได้ชม นะครับ จะมา ครึ่งองค์ นะครับ แล้วที่สำคัญคือ รายละเอียดของพิมพ์ไม่ชัด สุดท้ายเราจะดูอะไร เดี๋ยว ติดตามดูกันนะครับ เชิญครับ
ครับนี่คือพระสมเด็จวัดระฆัง ครึ่งองค์นะครับที่ เล่าให้ท่านฟังนะครับ ครับท่านลองพิจารณาพระองค์นี้นะครับ เห็นพิมพ์ลางๆนะครับเบื้องต้นเนี่ย ท่านคิดว่าเป็นพิมพ์อะไรครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่ด้านหน้า ด้านข้างนะครับ ก็หักมานานนะครับ อีกครึ่งหนึ่งคงหาไม่เจอละนะครับ นี่ด้านหลัง นะครับ ท่านคิดว่าเป็นพิมพ์อะไรครับ ครับผมเชื่อว่า หลายท่านทายถูกนะครับ องค์นี้เป็น สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นะครับ ทีนี้เราดูภาพ ขยายนะครับเนี่ยนะครับ เนื้อพระ ผ่านการใช้นะครับ มี เรียกว่าเหงื่อนะครับเหงื่อใครน้ำเนี่ยนะครับ เข้ามา จนเปลี่ยนสีพระเป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือ ความแห้งเก่านะครับ ครับเดี๋ยวผมจะ ขยายเจาะลึกเนื้อพระให้ท่านได้ดูนะครับว่า ใช่สมเด็จวัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมหรือไม่นะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อนะครับ ครับ เวลาพระเลือนๆเนี่ยนะครับถ้าเราดู ไกลๆเราจะเห็น พิมพ์ชัดกว่านะครับเนี่ยลองเอียงดู นะครับ จะเห็นชัดกว่านะครับ พอดูใกล้ๆเนี่ยก็ชักเบลอๆนะครับ ครับ นี่ ครับ เป็นสมเด็จ วัดระฆัง พิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อพระนี่บรรยาย ให้ท่านตามภาพนะครับก็คือ มีความแห้งเก่าแล้วก็ พระ ผ่านการใช้นะครับมี คราบเหงื่อใครมี ผ่านการสัมผัสใช้เนี่ยมาอย่างยาวนานนะครับ พระเลือนหมดเลยนะครับ แล้วก็หัก เหลือครึ่งหนึ่ง แต่ว่าเป็นท่อนบนนะครับเรียกว่า องค์พระครบนะครับหัก ส่วนฐานออกไป เนี่ยลักษณะของเนื้อพระนะครับ ท่านจะเห็นชัดเจนเลยว่า มีความ แห้งเก่านะครับชัดเจน เนี่ยนะครับสัมผัสได้ด้วย สายตานะครับ หากได้หยิบจับนะครับองค์พระจะตึงมือมีน้ำหนักตึงมือพอประมาณนะครับ เรียกว่าพอดีพอดี ไม่เบาหวิวนะครับแล้วก็ มีน้ำหนักตึงมือ เหมือนทองคำเนี่ยนะครับถ้า เรารู้น้ำหนักทองเนี่ยเราก็จะ รู้ว่าใช่ทองเบื้องต้นประเมินว่าแท้ หรือเก๊ได้นะครับถึงแม้ว่าจะ สีเหลืองๆเหมือนกัน น้ำหนักของ พระสมเด็จก็เช่นกันนะครับ คราบขาวๆเนี่ยนะครับก็คือ เนื้อพระนะครับที่ ยุ่ยออกมานะครับผสมกับเหงื่อไคล นะครับเพราะว่าเป็นพระที่ มี ส่วนผสมของปูนนะครับปูนเปลือกหอยเนี่ย นะครับ เราก็จะเห็น สีขาวๆนะครับ ขยายให้ท่านได้ชม นะครับ แต่ว่าลอง มองเข้าไปใน แก่นนะครับเนี่ยตรงรอยที่หักนะครับข้างใน ที่เหงื่อยังเข้าไม่ถึงนะครับเราก็จะเห็น ชัดเลยนะครับว่า เป็นเนื้อของ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อันนี้เรียกว่าเนื้อ ขนมตุ๊บตับนะครับ มีรูพรุนมีความเป็นธรรมชาตินะครับ มีความแห้งเก่าชัดเจน นะครับ เนี่ยขอบข้างเนี่ยนะครับเรายังเห็น ความแห้งเก่าเนี่ยนะครับ ชัดเจนเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับที่ อันนี้ก็เลี่ยมไว้แล้วนะครับก็ ลดความเสียหายได้มากนะครับ เอาไปเลี่ยมทองต่อได้เลย ครึ่งองค์ก็พุทธคุณเท่ากันแหละนะครับ สำหรับพระสมเด็จอันนี้เป็นด้านหลัง นะครับ ด้านหลัง ท่านจะเห็นตรง ส่วนกลางนะครับเนี่ยนะครับข้างในนะครับ ก็ คราบเหงื่อไคลเข้าไปสะสมเต็มที่นะครับ แต่ว่าส่วนที่ขอบๆเนี่ยนะครับ เนี่ยเราจะเห็น เนื้อพระชัดเจนเห็นความแห้งเก่าชัดเจน นะครับ ดูรวมๆแล้วก็ องค์นี้นะครับ จริงๆเป็นพระที่ ดูง่ายสบายตานะครับแท้ดูง่ายเลยนะครับ ถึงแม้ว่า พิมพ์จะไม่ชัด เพราะฉะนั้นหากให้สรุปนะครับว่า ถ้าพระมีพิมพ์ชัดเจนเนี่ยเราก็พิจารณาพิมพ์เป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้า เลือนลางไปแล้วนะครับสิ่งที่เรา พิจารณาได้นะครับ ก็คือพิมพ์ที่เหลือนะครับอาจจะ ไม่ชัดนักนะครับแต่จากประสบการณ์นะครับ การฝึกดูบ่อยๆเนี่ยจะทำให้เรารู้ว่า เป็นพระพิมพ์อะไรนะครับ อย่างองค์นี้ถึงไม่ชัด นะครับเราก็ ดูแล้วเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นนะครับเป็นพระ พิมพ์ฐานแซมนะครับ เนื้อก็เป็นสมเด็จวัดระฆัง ความแห้งเก่านะครับอายุ100 กว่าปี มีชัดเจนนะครับ ดูไม่ยากเพราะฉะนั้น ก็สรุปได้นะครับว่า พระองค์นี้นะครับ คือพระ สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ฐานแซม นะครับ วันนี้ก็นำมาให้ท่านได้ชมนะครับ ก็พิจารณาเนื้อพระ กับธรรมชาติเป็นหลักนะครับ ครับก็เป็น เรื่องราวดีๆจาก รายการ พระเครื่องน่ารู้นะครับวันนี้นำมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน หากถูกใจก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ถ้าท่านสนใจพระองค์ไหนนะครับ ติดตามได้ในหนังสือ เปิดราคาพระเครื่องนะครับผมจะลงพระที่ จะปล่อยไว้ในหนังสือเล่มนี้นะครับ ก็เป็น หนังสือที่วางจำหน่ายในรูปแบบ อีบุ๊กนะครับ ครับวันนี้ก็นำ เรื่องราวดีๆมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับทุกท่าน โชคดีมีชัยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ